สวัสดีทุกท่านนะครับ ผมวันนี้มาพบกับครูเที่ยงนะครับ มารีวิวนะครับคีย์บอร์ด 3 เครื่องนะครับผมตัวนี้เป็น อะไรมาจากตัวทึงนะครับเนาะ ไปซาๆนะครับ หลายท่านนะครับอยากให้รีวิวตัวบนนะครับ Yamaha V50 เดี๋ยววันนี้สิมารีวิวเสียงให้ฟังนะครับผม ตัวที่ 2 ก็คือ Yamaha PSR 640 นะครับ ตัวนี้จะเป็นรุ่นเก่าจักหน่อยนะครับ แต่ว่าเสียงเนี่ยโอ้ ดังดีนะครับผม ตัวนี้บ่แม่นตัวที่รีวิวเมื่อวานนะครับมันสิคนละตัวนะครับ เพิ่นเอา 640 มาให้เฮ็ด2ตัว นะครับตัวนี้แปลงเรียบตัวนี้บ่ได้แปลงเป็นหัว USB ครับแต่ว่าเปลี่ยนเป็น floppy disk ให้คือเก่าแต่ว่าเปลี่ยนหัวใหม่ นะครับให้สามารถอ่านได้นะครับ แล้วก็ตัวที่ 3 นะครับ PSR E 453 นะครับ ตัวนี้เขามาใหม่นะครับ เขามาวันที่26 นะครับ 26 ตุลามื้อนี้นะครับ เดี๋ยวสิลองฟังเสียงเนาะ เดี๋ยวมาเบิ่งทีละตัวแล้วกัน นะครับ เดี๋ยวจะว่าสิลองเล่นให้ฟังก่อน เราสิมาลองลายแห่ลายยาวก่อนเนาะนะครับผม ประมาณนี้นะครับผมอันนี้รีวิวให้ฟังคร่าวๆเนาะ เสียงนี่โอ้บ่ต้องบอกถึงนะครับผมอันนี้คือคุณยังตั้งไว้เป็น ตัวนี้ลงไว้เสมอ4จังหวะนะครับผม ตัวนี้จะลง3จังหวะบ่ผิดนะครับ640จะลงได้4จังหวะ3จังหวะเห็นบ่ผิดอีกแล้วสลับ630จะลงได้4นะครับ630จะลงได้4จังหวะลงในเครื่องนะครับ แต่ว่าในแผ่นดิสก็ลงได้20 30อยู่นะครับผมมาฟังจังหวะแรก โบลิโล นะครับตัวนี้คือค่อนข้างจะปรับได้หลายนะครับผม ปรับดังเบาปรับอันนี้ได้หลายเติบ มาลองฟังจังหวะโบลิโลนะครับ ลืมกดเอกคอมครับ อันนี้คือจังหวะแรกนะครับ เป็นจังหวะโบเลโรนะครับผมจังหวะที่2ครูเที่ยงลงไว้อันนี้คือมันมีปุ่ม freeze นะครับคล้ายๆกับ630 6 540 550มีปุ่ม freeze ตรงนี้นะครับ ถ้าจะเอาจังหวะที่2กับกดปุ่มที่2กด freeze ออกก่อนครับกดปุ่ม2ปุ๊บล็อกไว้ จะเป็นจังหวะลำเพลินครับที่ครูเที่ยงเล่นว่าหันครับ อันนี้สิมีทั้งหมด variation ทั้งหมด4 variation นะครับปุ่มโซโล่4ตัวนะครับผม แล้วก็จังหวะที่3ก็เป็น3ช่านะครับครูเที่ยงเอาไว้จำปุ่มที่3นี่ครับเห็นไหมครับ แล้วก็ freeze ไว้เก้าครับ ประมาณนี้นะครับผมสำหรับ อันนี้คือจังหวะของตัวนี้นะครับถ้าเป็นจังหวะตัวนี้ล่ะ <laughs> นะครับตระกูล C กับ C นี่ลงมาเนาะแต่ว่าตัวนี้คือ 453 นะครับแต่ว่าลงใน10จังหวะนะครับตัวนี้จะลงได้ทั้งหมด10จังหวะนะครับนี่เช็คสไตล์นะครับตั้งแต่2 2 2 1นะครับ2 2 3 2 2 4ไปจนถึง230นะครับตัวนี้ นะครับสำหรับตัวนี้ลงได้หลายกว่านะครับแต่ว่าตัวนี้ลงได้3จังหวะแต่ว่า น้ำเสียงก็สีหนานะครับเนาะหนากว่าตามซีรีส์ของ6นะครับรุ่นเก่าแต่ว่าอาจจะ เสียงดีกว่านะครับผมอ่ะเดี๋ยวมาเบิ้งตัวนี้มาเบิ้ง V50 นะครับเมื่อนี้เราสิเน้น V50 แต่ว่าตัวนี้บอลมีเจ้าของนะครับเด้อ ตัวนี้ของเพิ่นนะครับ ของลูกค้านะครับเพิ่นเอามาให้ลงจังหวะให้เอามาให้แต่งเสียงเอามาให้เปลี่ยนหัวอ่าน floppy disk นะครับแต่ตัวนี้ยัง ตัว453ยังไม่มีเจ้าของนะครับตัวล่างนะครับผม 10,500 บาทนะครับผม อันนี้คือราคารวมส่งครับผมตัวนี้นะครับตัวล่างนะครับตัวบน 5,900 บาทตัวนี้บ่ได้ขายนะครับตัวนี้ของเพิ่นนะครับ เดี๋ยวมาเบิ่งรีวิวตัวบนนะครับเนาะ มาเบิ่งตัวบนนะครับไปเทียละเสียงละกันนะครับ เดี๋ยวจะขออนุญาตยืนแล้วกันนะครับผม ที่ได้อธิบายฟังชัดๆนะครับขออนุญาต จัดไมค์แป๊บนึง ตัวนี้สิมีทั้งเบิดกลุ่ม preset นะครับกับกลุ่ม in นะครับนี่นะครับ เพราะว่าการ์ดเขาบ่ได้ใส่นะครับตัวนี้สิมี pitch bend 2ตัวนะครับ ก็อยากอธิบายเป็นเสียงที่เพิ่นแต่งไว้แล้วกันเนาะนะครับเสียงที่00ก็คือ string ครับเสียง string นะครับ volume จะได้ปกตินะครับ volume ใช้ได้ปกติ นะครับ เสียงที่2ก็คือเขาใส่กดเลขก็ได้หรือบวกลบก็ได้คือเรียกบวก เป็นเสียงบาสนะครับ ต่อไปเปียโน แต่ว่าตัวนี้แต่งเสียงหลายๆนะครับ สำหรับผู้ที่ อยากเอาไป ลองเบิ่งนะครับ นี่ก็สิเล่นคร่าวๆเนาะนะครับท่าน ใดสนใจก็ลองติดตามนะ อันนี้แพนฟุตนะครับ อันนี้เสียงเบสนะครับ อันนี้เป็นเปียโน อันนี้ออร์แกนนะครับออร์แกนคล้ายๆ YC ครับ อันนี้ออร์แกนที่2นี่มาริมบ้านะครับ ที่เป็น synthesizer นะครับตัวนี้ อันนี้เป็นออร์แกนอีกออร์แกนหนึ่งครับ อันนี้ low cut brass เสียง brass นะครับ อันนี้เสียง brass อีกเสียงหนึ่ง brass นี่ทรัมเป็ต ทรอมโบน เสียงแซก นะครับหลายๆท่านจะฟังเสียงแซกนะครับ อันนี้แต่งหลายๆครับต้องไปลองแต่งเบิ่งครับ string นะครับ ไลท์ ลองฟังเบิ่งนะครับเด้อแต่ละท่านใดมักสไตล์นี้ก็จับจองได้เลยครับ เล่นสตริงก็ได้นะครับผม เสียงครับ เดี๋ยวก็จะเล่นไปคร่าวๆนะ ให้ฟังทุกเสียงครับ เสียงต่อไปครับ เป็นเสียงซินธิไซเซอร์หลายนะครับเนาะ เสียงซีน อันนี้เสียงกีตาร์ เสียงกีตาร์ เบส กลุ่มของเบสนะครับอันนี้กลุ่มเบส ฟลุต อันนี้โอโบ เอาไปให้เสียงแคนได้นะครับ คลาริเนต ไวโอลิน อันนี้ไวโอลินนะครับ เชลโล ฮาร์โมนิก้า หลังๆก็สิเป็นเอฟเฟกต์นะครับสิเป็นเอฟเฟกต์เป็นอย่างนะครับ เสียงก็ที่คร่าวๆประมาณนี้นะครับ ท่านใดแต่ว่าเสียงนี่แต่งได้หลายนะครับนี่ฟังนี่ครูเที่ยงลองแต่งเบิ่งแต่ว่าอันนี้ก็คือคร่าวๆนะครับผม ท่านใดสนใจก็ติดต่อมาครับตัวนี้ 5,900 บาทนะครับผมตัวนี้บ่ได้ขายนะครับ ตัวนี้ 15,000 นะครับ 10,500 นะครับตัวข้างล่างนะครับ โอเคครับผมคลิปนี้ก็ครูเที่ยงกับคงสิขอกล่าวคำว่า ไปส่ำนี้นะครับผมติดตาม ได้ไหมในคลิปต่อไปนะครับถ้าได้สนใจก็ติดต่อมาครับ 0815747015 นะครับ 0815747015 นะครับผมขอบคุณหลายๆครับ